ไม่ได้การเลยนะครับนะ ไฟไม่เข้า เป็น อินเวอร์เตอร์นะครับ โอ้รุ่นยอดนิยมอีกแล้วเนี่ยนะ กล่องนี้ test เครื่องแล้ว นะครับ <laughs> ก็ กรณีนี้ก็คือ แกะออกมาซ่อมเลยครับ อินเวอร์เตอร์มันพังเลยครับ เตอร์พัง โอ้ โอ้นะครับกันกันแมงเข้านี่เนาะ กันแมงเข้า <laughs> เพราะตรงนี้เขาไม่มีไอ ไออะไรทีๆนี่ไม่ไม่ไม่มีนะครับป้องกันแมงเข้า ก็เลยเป็นแบบนี้เนาะ นะครับโอเคนะครับเครื่องไฟไม่เข้านะไปดูฟิวขาดกันไหม MOSFET เสียหรือเปล่านะครับถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ยได้ซ่อมบ่อยอยู่นะครับ แกะออกมาดูกันก่อนเลยนะครับนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวไหนจะเสียนะครับนะ มาดูกันเลย การเสียก็อาจจะเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันนะครับแต่ละเครื่องการเสียไม่ค่อยเหมือนกันหรอกแต่ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ตำแหน่งของการเสียก็ ไม่เหมือนกันนะครับ ข้างในเป็นแบบนี้นะครับนั่นแบบนี้เลย ทีนี้ไฟไม่เข้านะครับกรณีไฟไม่เข้านะครับ ฟิวขาดป่ะเนี่ยฮะ โอ้ยฟิวขาดแล้วนะครับฟิวขาดนะครับเพื่อน ฟิวขาดทั้งหมดทุกตัวเลย นะครับในกรณีฟิวขาดหมดทุกตัวอ่ะไปดู MOSFET กันดีกว่าเนาะเดี๋ยวแกะออกมานะครับ ฟิวขาดฟิวอยู่ตำแหน่งนี้ไงครับฟิวสามสิบแอมป์นะครับสีเขียวๆเนี่ย มองเห็นว่ามันขาดอยู่นะครับ เรามาดูกันหน่อยนะครับว่าในส่วนของ MOSFET เสียไหมนะครับ ตั้งมิเตอร์คูณหนึ่งนะครับ ฟิวอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะฟิวเนี่ยนะครับ อยู่นี่นะครับ ขาดแล้วนะครับสี่ตัวเลยครับ ทีนี้ ไฟก็จะผ่านผ่านฟิวมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ลองวัดเทียบกับเทียบกับกาวนะครับ กาวอยู่นี่นะครับ นะครับนะ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ ขึ้นข้างสลับขาขึ้นแล้วก็ลงนะครับ มอสเฟตมีโอกาสดีนะครับ มาดูฝั่งขาออกฝั่งขาออก ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ มอสเฟตพวกนี้ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ เสียนะครับ ขึ้นสองข้างนะครับ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างแบบนี้นะครับ ขึ้นข้าง ขึ้นอีกข้างเสียแล้วนะครับ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง ขึ้นข้าง ไม่ขึ้นข้าง โอเคนะครับ ตัวนี้มอสเฟตตัวนี้เสียนะครับ เจอตัวเสียครับที่ร้อยครับ นี่เลยนะครับ นะจ๊ะเปลี่ยนออกนะครับ ตัวไหนเสียออกก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ ในส่วนของฟิวไม่ใช่เรื่องใหญ่ ใจความอะไรมีนะครับ ฟิวตัวนี้ออกก่อนนะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ น่าจะ เห็นติดตั้งอย่างดี <coughs> ก็คงจะไปใช้ที่ ไร่ที่นานะครับ เพราะว่าเห็นติดตั้งอย่างดีเลย มีเบรกเกอร์ มีปลั๊กไฟ นะครับ อันนี้ผู้ใช้เอามาทั้งหมดเลย นะครับ จริงๆแล้วก็ถอดเฉพาะในส่วนของเจ้าตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้มาก็ได้นะครับ จะได้ง่ายต่อการถือนะครับ ทีนี้ถอดมาหมดเลยนะครับ ก็ได้นะครับ แต่ไม่สะดวก ในส่วนของท่านแค่นั้นเองนะครับ ในการถือมา แต่ก็คงจะสะดวกอยู่นะมั้งเห็นถือมาง่ายอยู่ <laughs> ว่ากันไปนะครับ ให้ความร้อนนี่ถอดออกมาก่อนนะครับวัดดูก่อนนะครับ เพราะว่าวัดในวงจรเห็นช็อตแล้วนะครับตอนนี้ ละลายช้าหน่อยนะนะครับ ขาใหญ่นะครับขาใหญ่ <laughs> เป็นขาใหญ่ นะครับ ที่ถอดออกมาน่าจะร้อนอยู่นะครับ เวลานี้ ดูนะครับเสียไหม เดนซอส <coughs> โอ้ร้อนนะครับ อาเดนขึ้นนะครับ สลับเดนกับซอสขึ้นนะครับ เสียงจริงนะครับโอเคนะครับ หามาใส่กันมาลองเอ้ย ก่อนใส่ดูด้วยตัวต้านทานแถวนี้ขาดไหมนะครับ แต่ว่ามองลงไปแล้วรู้สึกว่าสวยงามเลยนะครับ <laughs> สวยสวย อุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับในการซ่อมอินเวอร์เตอร์พวกนี้ที่มันเสียบ่อยๆนะก็เนี่ย MOSFET รวมไปถึงไอ้นี่นี่นี่ฟิวนะครับฟิว แล้วก็นี่นี่เนี่ยเนี่ยพวกนี้นะครับนะ สามสองศูนย์ห้านี้นะครับนะ ไอ อาร์ เอฟ สามสองศูนย์ห้าเนี่ย ตัวนี้ เค เค สองสองห้าศูนย์เนี่ย อืม เนี่ย นี่ เค เค บอกว่า โอ้ย พี เค นะครับ เออ พี เค สองสอง เอ็น ห้าศูนย์ โอ้ย เค เค เลย นะครับ พี เค เด้อ ต่อจากนั้นก็จะมี ไอ ซี พวกนี้ก็ ที แอล สี่เก้าสี่ นี่ครับ แล้วก็ เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ ต่อจากนั้นก็ ไอไดโอดนี่ก็ไม่ค่อยเสียนะครับ ไดโอดไม่ค่อยเสีย ไม่ค่อยเสียเลย อะไรอีกล่ะทีเนี้ย สวิตช์นี่ก็เห็นเสียอยู่นะครับ <laughs> โอเค มีแค่นี้ เครื่องนี้จะเปลี่ยน MOSFET มันนี่แหละ ลองดู แล้วจะเปลี่ยนฟิวส์นี่ครับ เนี่ย มีอย่างนี้แหละนะครับ ในการทำงานก็มีแค่นี้นะครับ เครื่องนี้ ทำก่อนเด้อบาทนี่ เปลี่ยนฟิวส์มันง่ายแฮง ง่ายมากจนไม่สาธิตนะครับ ผ่านไปเลยนะครับ ไอ้ใส่เนี่ย ไอ้ใส่ฟิวส์นี่ง่ายมากเหลือเกิน กรณีของเครื่องนี้นะครับ มีการเสียที่ R ด้วยนะครับในตัวต้านทานตัวนี้ด้วยนะครับ นะครับ เพราะว่าในส่วนของเฟสตัวนี้เสีย ส่งผลให้ตัวต้านทานตัวนี้ ขาดด้วยนะครับ เพื่อนๆก่อนที่จะเปลี่ยนในส่วนของเฟสก็ดูด้วยนะครับ มันจะมีตัวต้านทาน ตัวนี้นะครับอยู่นะครับ เดี๋ยวดูด้วยนะครับนะ ตำแหน่งนี้ละ เนี่ยมันจะอยู่มันจะอยู่ที่ขาเกตนะครับนะ แล้วก็มีไดโอดนะครับ สี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ พิมพ์ที่ตัว ของตัวต้านทานตัวนี้ สี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ เนี่ยอย่างเช่นของผมนี่ผมก็ใส่นี่ไหม ตัวต้านทานนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ โอห์มนะ ใส่เข้าไป แบบนี้ก็ได้นะครับ ตัวแบบนี้ มันหาตัวชิปไม่มี ก็ใส่แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่เฟสเข้าไป ในส่วนของฟิวใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ฟิวตัวเดิม สามสิบ แอมป์เลยสามสิบ แอมป์ ขาดหมดทั้งสี่ตัว ใส่หมดแล้ว ทีนี้ใส่ MOSFET ก็น่าจะโอเค ตัวนี้นะครับ มันก็ดีมากอยู่อย่างหนึ่งนะ ก็คือมันไม่ได้ลุกลามอะไรมันซะใหญ่โตนะครับ มันก็อาการเสียก็น่าจะมาจากโหลดเกินนะนะ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันมีกำลังมากกว่าเจ้าอินเวอร์เตอร์มันทำงานได้นะครับ เลย เพพังนะครับนะ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ก็ประกอบแล้วครับทีนี้ มีหวัดเบเกอร์ อ่ะพอแล้ว